ตอนนี้พี่เจสซี่นะคะกับแม่จิ๊บแม่จอยนะแอบมาเที่ยวเซ็นทรัลกันนะคะแต่จ๊ะจ๋าไม่ได้มานะจ๊ะจ๋าไปโรงเรียนใช่ไหมพี่เจสซี่เพิ่งไปหาหมอมาใช่ไหมคะอ๋อ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะร้านไดโซนะคะ ส่วนใหญ่ของก็จะราคาอยู่ที่
60 บาท
เท่าไหร่นะ
60 บาท
60 บาทเอาล่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูของเล่นกันดีนะ โอเคป่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านไดโซค่ะ เอ๊ะแล้วใครอยู่ตรงนี้เอ่ย เฮ้ยพี่เจสซี่ น้องเจสซี่นั่นเอง วันนี้เราแอบจ๊ะจ๋า หนีมาเที่ยวนะคะจ๊ะจ๋าไปโรงเรียน แต่ว่าพี่เจสซี่ไม่สบายนะคะเลยไม่ได้ไป เพิ่งพาไปหาหมอมานะ วันนี้นะคะแอบมาพาน้องๆมาเที่ยวที่ร้านไดโซนะคะเชียงรายค่ะ จะมีของเล่นเยอะแยะเลย อันไหนน่าสนใจนะ ชุดตุ๊กตานะคะ โอ้ยชุดตุ๊กตาอันนี้ก็น่ารักนะ นี่ก็เป็นชุดตุ๊กตานะคะที่ร้านชุดละ60 บาทเองค่ะ ตรงนี้ก็เป็น เครื่องประดับเจ้าหญิงนะคะ แล้วพี่เจสซี่เลือกอะไรคะน่ะ ยางลบเหรอ
หาของ
แถวนี้จะเป็นเครื่องเขียนใช่ไหม
ยางลบเยอะแล้ว
ยางลบนะคะโอ
มียางลบแบบนี้ด้วยนะ
้ อันนี้เป็นยางลบที่มันเป็นแบบซูชิด้วยเนาะ อันนี้ยางลบแบบซูชิอันนี้ก็เป็นยางลบแบบเป็นกรรไกรนี่ใช่ไหมเจสซี่กรรไกรนี่เป็นยางลบด้วยป่ะคะ
ค่ะ เครื่องเขียน
เป็นเครื่องเขียนนะนี่จะเป็นแบบเครื่องเขียนทั้งนั้นเลย แล้วที่เป็นซองนั่นราคาอะไรหรอตรงนั้นล่ะ
นี่เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเป็นยางลบค่ะ
ด้านโน้นล่ะก็ยางลบใช่ไหมอ๋อ
ยางลบเลย
เยอะเลย แล้วเลือกได้แล้วยังคะ <laughs> กำลังเลือกอยู่นะ ที่ร้านเขาก็จะมีของเล่นที่เป็นแบบเป็นเกมให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะอันนี้น่าจะเป็นเกมอะไรนะ ตักลูกเป็ดใช่ไหมมีตะไคร่แล้วก็มีลูกเป็ดด้วย ก็จะเป็นเครื่องประดับเจ้าหญิงนะคะ สวยมากเลยจะซื้ออันไหนไปให้จ๊ะจ๋าดีเนี่ย ซื้ออะไรไปฝากจ๊ะจ๋าดีนะ นี่จะเป็นตุ้มหูกำไลนะคะ เอาพี่เจสซี่ เอามาทางนี้อีกแล้ว
เขาไม่ได้ไปกิน
สนใจอันไหนคะสนใจอันไหน สนใจของเล่นอันไหนอีก ของเล่นเยอะแยะเลย ส่วนนี้จะเป็นสร้อยกับคาถาเจ้าหญิงนะคะ เดี๋ยวแม่จะซื้อไปฝากให้จ๊ะจ๋าอันนึงนะเอาไว้ถ่ายคลิปนะคะอันไหนดีอันไหนน่ารักอันไหนสวย เจสซี่อันไหนสวยเจสซี่ เจสซี่แบบไหนสวย แบบนี้เหรอ
ค่ะ แบบนี้รูปร่างแปลก
มันมีสีม่วงด้วยกับสีแดงด้วยไหนสวย
สีแดง
เหรอ เอาละค่ะสรุปแล้วนะคะคุณแม่เลือกอันนี้นะคะ มาให้น้องจ๊ะจ๋า จะมีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้คือบาร์บอมนะคะ ตัวนี้จะเป็นไอ้ก้อน ฟองฟู่นะเวลาเราไปอาบน้ำนะคะเล่นในอ่างน้ำแล้วก็จะมีของเล่นอยู่ข้างในนะคะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นโดนัทนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นชื่ออะไรเนี่ยตัว มีหลายแบบให้เลือก ตัวการ์ตูนของเล่นญี่ปุ่นนะคะ นี่จะเป็นรูปรถนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผีนะคะ บ้านบอมรูปเป็นข้างในเป็นของเล่นเป็นผี วันนี้แม่แอบไปเที่ยวมา แม่แอบไปเที่ยวเซ็นทรัลมา จ๊ะจ๋าไม่ได้ไปจ๊ะจ๋าไปโรงเรียนอ่ะแม่มี ของมาฝากด้วย อยากเห็นแล้วยัง
อยาก
เห็นหลับตาหลับตา
โอ้
สวัสดีจ้า
น่ารักจังเลยอ่ะ
สวัสดี ฉันคือพี่ไลออน number one สวัสดี ไหนลองใส่สิ
ให้ดูสิ
ทำไมคอมันอ่อนอย่างนั้นนะต้องเอาลวงเข้าไปข้างใน
เราไม่ได้มือติด
เหรอ ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
เอาไหนขอดูหน่อยสิไลออน เอาพงกหัวหน่อยไลออนสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ไลออน number one เอ้ยกัดมือเลยชอบไหมคะเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเล่นละครกันนะ
ให้กินป๊อปคอร์น
คะ ไลออนกินป๊อปคอร์น เอาล่ะคลิปนี้บ๊ายบาย
คลิปสั้น